เลือกใช้คำพูดที่ดีหากไม่อยากทำร้ายตัวเอง คนส่วนใหญ่มักจะทำผิดกัน โดยเผลอตำหนิตัวเองว่าเรื่องแค่นี้ก็ทำพลาดไปแล้ว ไม่ไหวจริงๆ อย่างเช่น หนุ่มสาวคู่หนึ่งเป็นแฟนกัน ฝ่ายผู้ชายก็แต่โทษตัวเอง เอาแต่บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีไม่คู่ควรกับผู้หญิง และชอบถามว่าทำไมถึงยังคบเขาอยู่ ทั้งๆที่รู้ว่าเขาเป็นคนไม่ดี เคยทำเรื่องไม่ดี ฝ่ายหญิงก็ตกใจที่ได้ยินผู้ชายพูดอย่างนี้ เธอรู้สึกราวกับว่าโดนค้อนทุบหัว เธอก็พยายามจะปลุกปลอบเขาให้กำลังใจเขา และก็ถามเขาว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี และอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับเธอ แฟนก็ไม่บอกไม่ยอมพูด ไม่ยอมอะไรเลย เธอก็ได้แต่เหนื่อยหน่ายใจ และเธอก็ได้ทราบมาว่าแฟนของเธอเป็นโรคซึมเศร้า เขาเป็นคนไม่ชอบพูด ดังนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่มีสังคม อยู่เงียบๆเฉยๆ กลายเป็นคนเก็บตัว บางครั้งผู้หญิงก็เผลอไปบอกเขาให้เขาปรับปรุงตัวเอง อันไหนไม่เหมาะ อันไหนผิด ก็บอกตรงๆว่าผิด เพราะอยากให้เขาแก้ไขในส่วนที่ผิด แทนที่เขาจะแก้ไขตัวเอง เขากลับโกรธเสียอีก ถึงแม้ว่าเธอจะบอกเขาว่าอย่าตอกย้ำกับตัวเอง มันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย อะไรที่มันแย่ก็แก้ให้มันดี หลายครั้งที่บอกแบบนี้ แต่ก็ยังได้ผลลัพธ์หรือจมปลักอยู่เหมือนเดิม เธอได้แต่เศร้าใจเสียใจ ที่แฟนของเธอเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่ชอบตำหนิตัวเอง กลายเป็นโรคซึมเศร้า ทั้งๆที่เธอรักกันมาหลายปี ในที่สุดเธอก็เลิกกันกับแฟน เพราะเธอทนไม่ไหวที่จะอยู่กับคนที่มีพลังงานลบ ไม่เคยมีความสุขเลย เพราะเขามัวแต่ระแวงว่าเธอจะไปพูดอะไรที่ตำหนิเขา และเมื่อเธอมาเจอผู้ชายคนใหม่ ที่เขามองโลกในแง่ดี เขาพูดแต่เรื่องดีๆ ให้กำลังใจ เขาไม่เคยตำหนิตัวเอง เขาใช้แต่คำพูดที่นุ่มนวลให้กำลังใจตัวเอง อย่างเช่น วันนี้ทำพลาดก็ไม่เป็นไรหรอก คราวหน้าก็จะได้เป็นบทเรียน และก็แก้ไขให้มันดีขึ้น ทำให้เธอรู้สึกมีความสุข ผู้ชายคนใหม่เป็นคนที่มั่นใจตัวเอง เป็นคนสดใสร่าเริง ใครอยู่ด้วยก็มีความสุข เพราะการตำหนิตัวเอง ไม่เพียงแต่ทำร้ายตัวเอง แต่ยังทำร้ายคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่รักคุณ เห็นไหมคะ การที่ใช้คำพูดที่ดี การปรับคำพูดให้กับตัวเอง ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ